มาเราแกะอีก ยกลังมานะครับยี่ยี่สิบสี่ใช่ไหมอะไรนะ อ่าผลิต ยี่สิบเอ็ดศูนย์หก ดูด้วยว่าจะมีไหมมาคุยกันเลย ผมจะเปิดสี่แพ็คเลยนะครับ เพราะว่าต้องรีบระบาย วันนี้ไปเจอสิบเจ็ด ศูนย์หกก็ ที่บิ๊กซีก็ไม่กล้าซื้อ เพราะว่าเขาว่าให้มันดูว่าข้างหลังเนี่ย ถ้ามันหงายมาแล้วมีเนี่ย มันก็จะมี บางคนบอกว่าซื้อซื้อยกแพ็คไปอาจจะได้แค่ห้าใบอะไรประมาณนี้ ของผมนี่ยังไม่มีสักใบ มาลุ้นกันเลย เราฉีกกันไปเลยนะฮะ เพราะมันจะเห็นนะมันจะเป็นกรอบกรอบมันจะเป็นสีเทานะ พวก การ์ดไอตัว การ์ด การ์ดทองการ์ดเงิน โอ้โห เอา กระแทก การเหนียวนะถ้าอย่างนั้น ดูทรงแล้วจะจะแย่ฮะคือมันเนี่ยถ้ามันงะมันหันหลังมาแล้วพี่จะไปเช็คยังไงอะไม่ได้ การ์ดมันหันหลังมาหมดอะ <laughs> เนี่ยหันหลังแปะหันหลังมาหมดเลยพี่จะเช็คยังไง นอกจากเออมันหงายมาแล้วก็โชคดีเห็นเป็น การ์ด การ์ดทองการ์ดเงินอย่างเงี้ยก็ค่อยซื้อก็คงต้องสุ่มอย่างนั้นเพราะงั้นไม่มีทางเลยฮะมันหันหลังมานี่จบ จบทั้งแพ็คหรือว่าหันหลังนี่ไม่มีแน่ๆหรือเปล่า ผมก็แอบหวังว่าเผื่อจะมีสักใบสองใบนี่อุตส่าห์ยกลังมาตอนนี้เลยไม่เอาแล้ว เบรกไว้ก่อน แคมปัส เล่นดักทางเรา นี่ก็ไปรอลุ้น ห่อสิบบาทในเซเว่นเนี่ยเพื่อจะมีโอ้โหแล้วดูพี่ใส่มา เป็นแพนด้า อันเดียวกันสามใบ เพื่อเอา ไม่มีอะไรเลยนะนี่ไอ้ขนาดไอ้ ซื้อมันก็ยังไม่ได้ไอ้เบอร์ที่ผมขาดนะสองใบนะไอ้โจโซ อะไรวะ มันไปอยู่ไหนก็ไม่รู้อย่างน้อยก็ได้ใบที่ยังไม่มีเอ็นยังไม่ครบเลยเนี่ยขาดสองใบ เนี่ยมันให้ซ้ำกันอย่างเงี้ยก็ ก็เหนื่อยอ่ะ คือชื่อยกแพ็คแทนที่ว่าจะเออไม่ซ้ำไม่ใช่นะฮะ ซ้ำกันเองในแพ็คเนี่ยดูดิซ้ำอย่างละสาม ตาย สามสามสองแม่งได้ใบแบบใหม่มาแค่ไม่มีเลยเนี่ยสมมติแพ็คหนึ่งได้แค่หกแบบ โอ้โหไม่ไม่ค่อยกระจายการ์ดไม่ดีนะ ต้องตำหนิ เพราะงั้นมันจะไม่มี ไอ้ที่ไม่มีมันก็จะไม่มีอยู่ไปเรื่อย <laughs> ที่มีมันก็คงมาทีสามสี่ใบตามสูตร สูตรของแคมปัสเนาะ เฮ้ยโอ้โหนี่เอียงเลย ฟาดเอียงเลยเอา ต้องพลิกนิดนึงกล้องมันเอียง โอเค เสียศูนย์เลย ดูว่าจะแอบลุ้นไม่มีนะฮะ แต่ดูก็ยังจะซ้ำกันอีก <laughs> โอ้โห ดูพี่ พี่จะใส่มาแค่หกแบบอย่างนี้ในลังหนึ่งไม่ได้ ไม่ได้เลยนะฮะ ดูดูดู นี่จะซ้ำกันระหว่างแพ็คก็ยังจะได้แบบเดิมอีกนะ มันเกินไป โอ้สุคุนะเอาซ้ำยับ ไอ้สุคุนะอีกแล้ว โอ้โห ดูดิ พี่จะมีแบบอื่นบ้างไหมเนี่ย แพ็คในในลังหนึ่งเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบคนเป็นล็อตที่แบบ ออกมาแล้วมีมันก็เป็นไปได้ที่มันจะซ้ำแต่ไอ้พวกการ์ดเงินการ์ดโอ้โหอะไรวะ สุคุนะซ้ำเป็นเข่ง บ้าไปแล้ว อือหือแล้วมาโกโจก็ท่าเดิมเนี่ยอยู่ในสองแพ็คนี่แบบมีอยู่แค่หกแบบอะ มันเกินไป นี่ไอหมีอีกอะดู ชิบเป่งเอ้ยสองแพ็คแม่งมีอยู่แค่หกแบบบ้าเปล่าเนี่ย มันเกินเหตุอะ อุตส่าห์ยกลังดูแม่งมีแต่แพนด้า ไม่มีแบบอื่นหรือละอย่างไรครับ โอ้โห โกโจ โหดเกินนี่เป็นไอ้นี่อีก เป็นอินอีก เนี่ยดู ไปไวๆเลย ได้แค่หกแบบนะ ผมแกะสองแพ็คดูดิ ความต้องเนี่ยไม่มีแคมปัส เจ้าของแคมปัสอยู่ไหนเนี่ย เขียนไปบ่นได้ไหมเนี่ย บอกพี่ยกแพ็คแล้วแบบ ทำงี้มันโหดเกิน ทำใจอะ มาซ้ำเป็นลาอ่านดู ดูครับผม มียังไม่มีแบบใหม่นอกจากหกแบบนี้นะสี่แพ็คนะเกินไป <laughs> อันนี้แพ็คที่สามนะ อ้าวมีหลุดมาใหม่แล้วเว้ย ความหวังหมู่บ้าน อิตาโดริยูจิ นี่ฮะมาดูดูก็ยังเป็นไอ้โกโจท่าเดิม เบอร์สิบหก อื้อหือพี่ <laughs> พี่ พี่โหดแท้เหลา เปิดให้ดูกันรัวๆเลยนะฮะ โอ้ยตาย โชโกเยริ อะไรเนี่ย โอ้เซนอิน ตาย โอ้ my gosh ใครไปซื้อพี่วะ แกะมาทั้งหลังได้ได้อยู่แค่เนี้ย ซ้ำเป็นสิบใบ บัดซบแล้ว แคมปัสโหด โหดไป อีกหน่อยก็ไม่มีใครซื้อเนี่ยดูเด นี่แหละไอ้โกโจ คือถ้ายกลังอ่ะพี่ตายเลย สนิทเลย บอกได้เลยว่าตายแน่นอนออกมาใบใบนะครับ เนี่ยสามแพ็คได้การ์ดแค่เนี้ย เกินไป พี่กระจายกระจายกันหน่อยก็ได้ เซนอินไม่มีอยู่จิโตตายตายตาย โอ้สุคุนะ เวรกรรม นี่แบบเปิดแบบรัวๆนะครับสี่แพ็ค สุคุนะอีกแล้ว โอ้ my gosh มาดูแพ็คที่สี่ของเรา ไม่ไหว เข็ด ยกลังไม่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 แนะนำอย่างรุนแรง เพราะพี่จะได้การ์ดซ้ำกันทั้งทั้งลัง บ้าบอคอแตก แคมปัสนี่ต้อง ต้องกระจายการ์ดใหม่แล้วเนี่ย อี เอ E โชโก อี เอ ลีอีกแล้ว แน่นอน คือแบบไม่ต้องลุ้นน่ะ เห็นมาก็รู้แล้วว่าอะไร เพราะมันมีอยู่แค่นี้ไง โอ้ตายผมก็มีเป็นเป็นแพนด้าเป็นเข่งอะ ดูฮะ เปิดมาแม่งการ์ดซ้ำกันยับ เอามาใหม่ เคนโตะนานามิ สมัยวัยรุ่น ดูที่จะได้อะไร เอาแพนด้า แพนด้ามีสองแอคนะ ยังอุตส่าห์ให้อยู่รูปเดิมนะ เบอร์ห้าสาม โอ้ สุคุนะ ตายตายตาย ยังได้ใบใหม่มาใบ <laughs> ยากละ โกโจ เบอร์สิบหกนะฮะ แล้วก็จะมีตั้งหลายแอคนะ ก็ซ้ำอยู่นี่แหละ แต่ว่ารายการผลิตนี่แบบยัดการ์ดซ้ำๆมาบานเลยเนี่ย ดูดิ ในแพ็คเดียวกันมันไม่ควรซ้ำ แปะการ์ดไม่ดีเนี่ย โอ้เคนโตะนานามิ เฮ้อ ปวดหัว พี่ทำใส่แล้วพี่จะแปะข้างกลับหลังมาทำไมเนี่ย งงไหม ก็ต้องมาพลิกดูข้างหลังอยู่ดีอ่ะ โอ้ ตาย เซน อาร์ โอ อี โอโด เนี่ยดูดิไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ซ้ำกันเป็นกองพะเนินเทินทึก บ้าบอ มีทั้งหมดอยู่เก้าแบบนะครับ สี่แพ็ค ดูให้ตายเทอโรบิน ทำไปได้ อันนี้เปิดให้ดูครับ เป็นตัวอย่างการยกลัง ว่าจะเจ็บ เจ็บจี๊ดจี๊ดดูดินี่พี่ได้เซ็นอินมาเป็นฝูงเนี่ยมันเพื่อ เออ มันการเงินการทองได้ซ้ำกัน มันก็คงสไตล์นี้แหละ โอ้โอ้ ตายแพนด้าเป็นสิบ โอ้ยโคโจมาเป็นปึกเลย เบอร์ห้าสิบหกเอ้ย เจ็บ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 จี๊ด